สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตไว้ insert รูปภาพแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับ รูปแบบต่างๆทั้งหมดเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยครับ ปรับแต่งได้เยอะมากๆเลยครับภายในเทมเพลตตัวนี้ครับ จะมีลูกเล่นและ transition มาพร้อมแบบนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ คลิกขวาแตกไฟล์แบบนี้เลยนะ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้นะ กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอไฟล์แบบนี้แล้วเนี่ยให้ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ แต่ผมบอกก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะ Premiere Pro 2021 ขึ้นไปต่ำกว่านี้ไม่สามารถใช้ได้นะ ก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro 2021 ขึ้นไปนะ ให้เพื่อนหาแถบกราฟิกด้านบนนะ พอเจอแถบกราฟิกด้านบนแล้วเนี่ย เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาอย่างนี้เนี่ยลากคุมทั้งหมดเลยนะ ลากมาใส่ในนี้ แล้วก็ให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะ มันจะชื่อว่า Picture นะ V 3.1 3.2 3.3 มีทั้งหมด 3 รูปแบบนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งหมดเลยแล้วกัน ไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับมันเป็นขนาด 4K นะ ผมสร้างมาในขนาด 4K ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่เล็กกว่า 4K นะ ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวานะ คลิกขวาหรือลากคุมทั้งหมดเนี่ยที่ลากลงมาเนี่ยคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ กดไปเนี่ยเทมเพลตเนี่ยมันก็จะเท่ากับโปรเจกต์ของเพื่อนๆนะแล้วก็อันดับต่อมานะครับให้เพื่อนๆกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับมันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit นะ เราจะมาทำการปรับแต่งมันนะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนทำการ Import รูปของเพื่อนๆเข้ามาในโปรแกรมของเรานะ ก็คือรูปพวกนี้เนี่ยแหละก็จะเป็นรูปตัวอย่างแล้วกันนะสำหรับรูปพวกนี้นะ เพื่อนๆอยากจะขึ้นรูป Insert อะไรเนี่ย เพื่อนๆก็ไปเลือกรูปมาแล้วก็ Import เข้ามาในโปรเจกต์ของเรา วิธีการเปลี่ยนรูปเลยเนี่ยมาถึงเนี่ยตรงนี้นะครับ จะเขียนคำว่าเปลี่ยนรูปนะ เพื่อนๆจะเอารูปอะไรมาใส่ในตัวเทมเพลตของเราเนี่ยลากมาใส่เลยนะสมมุติเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้แล้วกัน ก็คือจะเป็นไฟล์นี้ ผมก็จะดึงไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะ เห็นไหมมันพอเราลากมาใส่เนี่ยมันก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะเราปล่อยไปเลย แค่นี้เลย แค่นี้เลย เปลี่ยนเลยทันที เราลองเพย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นไง เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบออกแนวแบบเวลาเราแบบพูดถึงอะไรก็ช่าง หรือเราอยากจะแทรกรูปภาพ อยากจะแทรกอะไรอย่างเงี้ยที่เราพูดถึงอ่ะเราก็เอาไอ้ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปวาง แล้วมันก็จะมีลูกเล่นแบบเป็นเส้นวิ่ง เป็นแบบ wiggle เป็น transition เข้ามาอะไรแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะ พอเราลากรูปมาใส่แล้วเนี่ย เราก็ทำการปรับแต่งได้นะ จริงๆแล้วปรับแต่งได้ สมมุติถ้าเกิดรูปเนี่ยไม่ได้ตรงกลางเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลื่อนได้นะ เลื่อนได้นิดหน่อยก็ลองเลื่อนดูเนี่ยครับ ลองเลื่อนดูแต่เวลาเลื่อนเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนแล้วปล่อยเลื่อนแล้วปล่อยนะ เพราะว่า มันจะไม่ preview แบบ real time นะ ถ้าเกิดเราเลื่อนค้างนะให้เพื่อนๆทำการค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆปรับ แค่นี้ก็โอเคแล้วเห็นไหมก็กึ่งกลางแล้ว ประมาณนี้ผมว่าผมโอเคแล้ว แล้วก็อันดับต่อมาครับ ด้านล่างนี้จะเขียนคำว่าความโค้งรูปความโค้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันโค้งจนสุดจนกลายเป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้วงกลมเนี่ย เพื่อนๆทำการย่อลงไปได้เลยเนี่ยครับเห็นไหม หรือจะเอาเป็นเหลี่ยมเลยก็ได้ หรือจะเอาให้มุมแบบโค้งๆนิดๆอย่างเงี้ย ก็สวยงามเราก็เลือกไปประมาณนี้ ผมเลือกไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ขนาดขอบเนี่ยก็คือเป็นขนาดของเส้นขอบนะ เพื่อนๆสามารถปรับได้เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็สีขอบเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีเป็นสี แดงๆเหรอ โอเคไหม ไม่โอเค ผมว่าสีขาวนี่แหละโอเคสุดละ ใครอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะ แล้วก็สีเส้นปะก็คือเส้นปะตัวนี้นี่แหละ เพื่อนๆอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนเดี๋ยวผมลองสีแดงเข้าไหม ไม่เข้า สีขาวนี่แหละสวยสุดละ แล้วก็ ความใหญ่ของเส้นปะนะ ความใหญ่ นี่ครับ ลองเลื่อนดู ความใหญ่ของเส้นปะเนี่ย มันเป็นแบบ ถ้าเกิดเราอยากให้เส้นปะเนี่ย มันใกล้กันกับเส้นขอบจริงๆอ่ะเส้นขอบด้านนอกเนี่ย เราก็ลองปรับดูได้นี่ครับ หรืออยากจะให้ห่างออกมาหรือให้ใกล้กันอะไรเงี้ย ลองปรับกันได้ เดี๋ยวไอ้เส้นปะเนี่ยที่ยังเป็นวงกลมอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราปรับความโค้งมันได้นะ ก็คือถัดลงมาเนี่ย มันจะเขียนว่าความโค้งเส้นปะนะ เพื่อนๆลองปรับดูได้เลยเนี่ยครับ ความโค้งเส้นปะเราก็ปรับให้มัน พอๆกันหรือใกล้เคียงกันกับตัวเส้นขอบด้านนอกก็ได้ประมาณนี้เห็นไหม แล้วเราก็ไปปรับความใหญ่เส้นปะนี่ครับ ความใหญ่เส้นปะอย่างที่ผมบอกเนี่ย เพื่อนๆอยากจะให้มันใกล้กันหรือห่างกันขนาดไหนเนี่ย เราลองปรับกันดู ผมอาจจะให้มันห่างๆออกมาสักนิดนึง ให้มันดูแบบเป็นลูกเล่นน่ะมันดูแบบเป็นลูกเล่นน่ะ แล้วก็ความโค้งอีกนิดนึง ประมาณนี้สวยงาม แล้วก็ความหนาเส้นปะ ความหนาเส้นปะก็คือความหนาเส้นมันนั่นแหละเนี่ยครับ เป็นไง ความหนาเส้นผมอาจจะไม่ได้เอาหนามาก เดี๋ยวมันจะเด่นเกิน เราแบบไม่ต้องให้มันเด่นมาก ความยาวเส้นปะก็สามารถปรับได้เนี่ยครับ ความยาวเส้นปะก็คือเป็นขีดๆของแต่ละขีดเนี่ยว่าอยากจะให้มันยาวขนาดไหน แล้วก็ความห่างเส้นปะเนี่ยถ้าเกิดเราปรับความยาวแล้วเนี่ยแล้วเราอยากปรับความห่างด้วยเนี่ยเราก็ปรับได้ความห่างก็คือความห่างของแต่ละขีดเนี่ยที่มันจะห่างกันนะปรับได้ แล้วก็ความเร็วเส้นปะก็ยังปรับได้หรือถ้าเกิดใครไม่อยากให้มันวิ่งเลยเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนไปซ้ายสุดนะไอความเร็วเส้นปะเนี่ยเวลาเพย์เนี่ยไอเส้นปะมันก็จะไม่วิ่งนะนี่ครับ มันก็จะอยู่เฉยๆของมันอย่างนี้นั่นเอง หรือใครอยากให้เส้นปะมันวิ่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยลองปรับกันดูได้นี่ปรับได้เยอะมากนะครับจริงๆตัวเนี้ยนี่ครับเห็นไหม ปรับได้เยอะมาก โหโคตรสุดจริงๆบอกเลย ถัดลงมาครับตรงนี้ก็จะเป็น wiggle นะครับจะมีความถี่กับความกว้าง wiggle เนี่ยก็คือ เป็นความลอยๆเนี่ยถ้าเกิดเรา play เนี่ยมันก็จะมีแบบ ลอยๆไปลอยๆมาลอยๆไปลอยๆมาอะไรอย่างนี้อันนี้คือ wiggle นะเพื่อนๆสามารถปรับได้ถ้าเกิดใครเห็นว่ามันถี่ไปมันน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆปรับได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะเขียนคำว่า motion blur นะถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กออกเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ติ๊กออกตอนนี้ติ๊กอยู่ใช่ไหม motion blur เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเวลาเราเลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะมี motion blur แบบนี้ใช่ไหมให้เพื่อนกดที่ตัวนี้แล้วถ้าเกิดเราติ๊กออกเนี่ยมันก็จะไม่มี motion blur เวลามันเลื่อนเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่มี motion blur อย่างนี้ อันนี้แล้วแต่สำหรับบางคนถ้าเกิดไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเกิดใครอยากให้มี motion blur เนี่ยเราก็ติ๊กเพิ่มเข้าไป ตอนมันแบบมีความเคลื่อนไหวมี transition เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ดูมีความแบบ motion blur สวยงามอะไรแบบนี้ เปิดปิดได้เป็นไง อ๋อ อันนี้คือผมปรับแต่งตามใจชอบผมพอใจแล้วแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของเงานะครับเงาก็จะเป็นเงาแบบเงาโดยรวมภาพรวมของมันนี่ เงาภาพรวมเพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ตรงนี้ก็คือเงาปกติทั่วไปเลยนะใครอยากปรับยังไงปรับได้หมดแล้วก็พอเราปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้อยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆมาที่ Effect Control นะมาที่ Effect Control แล้วเรากดที่แท็บ motion เนี่ยให้เพื่อนทำการย่อหรือขยายหรือตามใจชอบของเพื่อนๆนะผมอาจจะย่อลงหน่อยแล้วผมอาจจะไว้ตามมุมก็ได้นะ เวลาเราพูดถึงอะไรก็ช่างเนี่ยเพื่อนๆก็ไปเอาเทมเพลตตัวนี้มาใส่รูปแล้วเราก็มาวางเป็นแบบเหมือนเป็นรูป insert รูปอะไรอย่างเงี้ยรูปที่เราพูดถึงอ่ะ สมมุติพิธีกรพูดถึงอะไรก็ช่างพูดถึงอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็แทรกรูปขึ้นมาอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เล่นไปอะไรอย่างนี้นั่นเองแล้วก็ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถยืดหดได้อิสระนะถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเราพอใจแล้วเนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยก็ได้ตัดทิ้งแล้วเราก็กดที่ตัวท้ายของตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยแล้วให้เพื่อนกด Shift D นะ เพื่อที่เราจะใส่ fade ให้มันนั่นเองนะให้มัน fade หายไปแค่นั้นแหละ นี่ครับแค่นี้เองเห็นไหมหรือถ้าเกิด transition มันนานไปเนี่ยเราปรับ ให้มัน fade ออก ประมาณนี้เลยสำหรับเทมเพลต insert รูปภาพ แล้วก็ตัวที่2ตัวที่3เนี่ยจริงๆเหมือนกันไหมก็การปรับแต่งตรงนี้เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดแต่ที่มันต่างกันเนี่ยมันต่างกันที่ transition เข้านะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเด้งขึ้นมาแบบ ซูมจากเล็กขึ้นมาใหญ่เนี่ยโดยที่มันไม่มีหมุนนะมันไม่มีหมุนแต่มันจะเด้งอย่างเงี้ยมันจะมีความเด้งอย่างเงี้ยแต่ไอตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นการซูมเข้ามาแล้วก็มีหมุนด้วยเดี๋ยวผมขยายใหญ่กัน มันจะเป็นการซูมเข้ามาแล้วมีหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างงี้นะหมุนอย่างงี้ หมุนอย่างงี้เห็นไหมมันจะมีซูมเข้ามาแล้วหมุนแต่มันไม่ได้เด้งนะ ตอนซูมเนี่ยมันไม่ได้เด้งแต่ตัวที่2เนี่ยมันซูมเข้ามาแล้วมันมีเด้งอย่างงี้ นี่ เดี๋ยวผมทำแบบเร็วๆปรับแก้แบบเร็วๆก็คือเราจะเอารูปมาใส่แค่นั้นแหละสมมุติเป็นรูปนี้เราก็ลากรูปมาใส่ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ Effect Control นะครับ ผมจะทำการย่อลงนิดนึง แล้วเราก็ไปทำเป็นแบบรูป insert เรารู้พูดถึงใครแล้วก็ไป insert แค่นั้นแหละ กด play นี่ครับ แค่นี้เลยรูป insert ง่ายๆแล้วก็ได้รูปแบบเท่ๆสวยงามแบบนี้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ลูกเล่นเองไม่ต้องไปใส่ขอบเอง ไม่ต้องไป keyframe เองอะไรอย่างเงี้ยเราลองมาปรับแต่งดูอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม แค่นี้เห็นไหมสวยงามละแล้วก็เส้นขอบขนาดขอบเนี่ย เล็กไปใหญ่ไปเราปรับได้หมด ไงอ่ะไง หรือถ้าเกิดไม่อยากได้ wiggle เนี่ยให้เพื่อนปรับความกว้างเนี่ยเหลือ0นะแค่นี้เองแล้วลอง play ดูก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฟึบนี่ ไอเส้นปะวิ่งเร็วไปช้าไปปรับได้ทั้งหมดปรับได้ทั้งหมดหรือจะปิดความเร็วมันไปเลยก็ได้ ไม่ให้มันวิ่งเลยก็ได้ นี่ครับแต่ผมให้เส้นปะวิ่งนิดๆอย่างเงี้ยเห็นไหม สวยงามสุดยอดมากแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3เนี่ยมันจะเป็นยังไง ตัวที่3เนี่ยจะไม่มี transition นะจะไม่มี transition อันนี้สำหรับบางคนที่อยากจะใช้แบบไม่มี transition นะผมก็ทำเผื่อไว้ ไม่มี transition เนี่ยมันก็จะเด้งของมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่เฉยๆของมันไม่มี transition เข้าและออกนะ อันนี้เผื่อใครบางคนแบบอยากจะไปเฟดเองก็ได้เงี้ยก็ไปเฟดขึ้นมา ก็แล้วแต่ ปรับแต่งให้เรียบร้อยใส่รูปแล้วเราก็ทำการย่อ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ น้องแทยอน นี่เป็นไง เปลี่ยนรูปแบบง่ายมากอ่ะในตัวนี้อ่ะ โอลิเวียนี่เป็นไงสวยงาม หรือ จะเป็น รูปนี้ก็ได้น่ารักดี IU นี่เป็นไง แล้วเราก็ไปย่อไปอะไรเราก็ไปปรับแต่งของเรานะ เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทมเพลตแบบ insert รูปอะ หลายๆคนเรียกร้องมากันเยอะมากนะว่าแบบอยากได้ประมาณนี้บ้างไม่ได้อยากได้แบบให้มีคลิกเมาส์อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบการเด้งรูป insert เข้ามาแบบง่ายๆอะไรแบบนี้นะ เพื่อนๆก็เรียกร้องกันเข้ามานะ ผมทำมาให้โหลดกันฟรีๆแล้วนะถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถโหลดไปได้เลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ปรับแต่งได้เยอะมากทำยากมากนะสำหรับไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงนะครับหรือใครอยากจะแนะนำติชม หรืออยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกอีกเนี่ยหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ